วันที่ไม่มีใครในวันที่โลกมันเปลี่ยนจนฉันไม่เหลืออะไรในวันที่ดาวและด,ดวงอาทิตย์ก็มืดลงไปไม่เหลือแม้แสงใดๆที่สองทางร้อนหรือนาวเพียงใด มีมือของเธอที่จับมือฉันให้ก้าวเดินไปเพียงเธอผู้เดียวที่อยู่ข้างฉันไม่ทิ้งกันไปจะทุกข์หรือท้อเพียงใดก็พร้อมอยู่เคียงข้างฉันจากหนึ่งหัวใจรักของเธอช่วยต่อลมหายใจ วันนี้แม้ต้องผ่านเส้นทางที่เส้นยาวไกลจะไม่กลัวนับจากนี้แค่หนึ่งหัวใจก็พอทดแทนทุกอย่างที่หายไปเพียงแค่เธอยังอยู่ตรงนี้ที่ข้างข้างใจ จะอยู่เพื่อเธอด้วยทั้งหัวใจชีวิตไม่เคยแน่นอนไม่ใช่ทุกตอนที่เราจะยิ้มได้เหมือนดังใจแต่แม้เรื่องราวจะดีจะร้ายสักเท่าไร ก็รู้ว่าจะมีใครที่พร้อมอยู่เคียงข้างกันจากหนึ่งหัวใจรักของเธอช่วยต่อลมหายใจวันนี้แม้ต้องผ่านเส้นทางที่เส้นยาวไกลจะไม่กลัวนับจากนี้ แค่หนึ่งหัวใจก็พอทดแทนทุกอย่างที่หายไปเพียงแค่เธอยังอยู่ตรงนี้ที่ข้างข้างใจจะอยู่เพื่อเธอด้วยถึงหัวใจจะตอบแทนเธอ หมดทั้งหัวใจ